สวัสดีครับพบกับผมดรเฟิร์ส Archery Clinic นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดของ ธนูนะครับเวลาไปเดินทางไปแข่งที่ต่างที่ต่างถิ่นนะครับหรือต่างประเทศเนาะ ทีนี้ปกติแล้วนะครับเราก็จะทำการจัดเนี่ยโดยการเขียน checklist ขึ้นมาก็คือ ใส่ Excel ใส่กระดาษก็ได้ครับแล้วเขียนว่าเราต้องใช้อะไรบ้างทีนี้ ซึ่งวิธีการนั้นเป็นวิธีปกติและวิธีที่ดีนะครับอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำแล้วกันนะครับก็จะเป็นวิธีของผมเองนะครับ checklist ก็เป็นหนึ่งในนั้นอยู่แล้วส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือผมจะมาแพ็คเนี่ยหน้า หลังจากยิงเลยนะครับ อย่างวันนี้เดี๋ยวผมต้องเดินทางไปอินโดนีเซียนะครับไป ทำการแข่งขัน ผมก็จะวันนี้ผมจะซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วผมมาซ้อมที่ Aerohit นะครับวันนี้ก็ขอบคุณ Aerohit ด้วยในเรื่องเพื่อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับก็คือ โอเคผมเตรียมของมาทุกอย่างแล้วตอนนี้ผมซ้อมเสร็จแล้วนะเมื่อเช้าตอนเช้าผมยิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ warm ของผมไปซึ่งของผมอ่ะก็จะประมาณนี้เนี่ยครับ พวก quiver ของต่างๆนานานะครับ ข้อหนึ่งคือสิ่งที่ผมทำแบบนี้คือผมจะไม่ลืมแน่นอนว่าผมจะต้องเอาอะไรไปบ้างเพราะว่าอย่างวันนี้ผมเตรียมมาเนี่ยผมยิงได้ถูกไหมอ่ะผมยิงแล้วพอที่ผมยิงได้เสร็จแล้วไปแข่งผมก็ต้องยิงได้เท่านี้แหละด้วยอุปกรณ์ที่มีเท่านี้นะครับอันนี้คือสูตรของผมเองนะครับใครจะยังไงก็ว่ากันไปทีนี้การขึ้นเครื่องไปนะครับเราต้องแพ็ค อุปกรณ์ของเราให้ดีนะครับเพราะถ้าเกิดใส่ในกล่องธนูเนี่ยโอเคมันจะช่วยปกป้องถ้าเกิดใครใส่ในกระเป๋าเดินทางอะไรก็ระวังให้ดีแต่ของผมแนะนำให้ใช้กล่องกันกระแทกนะครับผมอันนี้ก็ไปหาซื้อเอานะครับใครมีแบบไหนสะดวกแบบไหนของผมเนี่ยที่ต้องใช้กล่องแบบนี้นะครับ กล่องใหญ่หน่อย ผมมีเหตุผลอยู่นะครับ ว่าผมเนี่ยเป็นคนใช้ลูกธนูที่ยาว นะครับลูกธนูผมยาวยาวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือผมไม่ได้ตัดนั่นแหละด้วยความถนัดของผมเองทีนี้ผมไม่อยากจะแยกนะครับปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่กระบอกนะครับ ผมจะใส่กระบอกแล้วใส่ท้ายรถใส่ของอุปกรณ์ทุกอย่างจะใส่กระเป๋านะครับแล้วธนูก็เก็บใส่รถใส่หลังรถไปนะครับอันนี้คือวิธีการเก็บปกติทีนี้พอต้องแพ็คทำยังไง ด้วยความที่ลูกธนูผมยาวผมอยากใส่เข้าไปในกล่องนะครับ ในกล่องปกติอ่ะผมหามาแล้วแหละมันไม่มีไซส์ที่ผมต้องการผมเลยต้องเอากล่องอันนี้เป็นกล่องของปืนกล่องอเนกประสงค์พวกนี้ครับมาใช้ บางรุ่นนะครับถ้าเป็นคนเป็นกล่องธรรมดามันจะมีที่เก็บข้างบนด้านบนเนี่ยนะครับเราก็ใส่ลูกธนูข้างบนได้เลยแต่ทีเนี้ยของผมเรื่องไม่มีผมก็ต้องทำหาเนี่ยนะครับ PVC นะครับ มาใส่ซึ่งผมเริ่มจากใส่ลูกก่อนแล้วกันนะครับผมเอาลูกไปทั้งหมดเลยทั้งหมด1โหลนะครับ12ลูก ของผมจะมี bare shaft 3แล้วก็เป็นลูกติดปีกอีก นะครับที่เหลือ จะใส่เข้าไปอยู่ในนี้หมดละ นะครับพอเก็บไว้เอาอยู่เพราะถ้ามันอยู่ในกระบอกเนี้ยมันปลอดภัยแน่นอนนะครับการกระแทกกันอะไรเราก็ save ให้ดีนะครับอันนี้เสร็จแล้วส่วนที่1นะครับ ส่วนที่2ที่เราต้องใช้ นะครับก็คือคันธนู มานะครับคันธนู เดี๋ยวลดคันก่อนนะครับ คันธนูเนี่ย เราก็ต้องเก็บ นะครับใส่ซอง คันผมไม่สามารถใส่ซองได้อยู่แล้วนะครับสายธนู เก็บรวบไปนะครับ ผมจะไม่ค่อยถอด นะครับออกเพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวเบสไฮมันเปลี่ยนไหมมันทวิตเปลี่ยนไหมเพราะฉะนั้นเราก็เก็บไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับ คันธนูผมวางเลยนะครับ ถ้าเป็นสูตรของผมแล้วผมจะวางคันธนูผมไปเลย นะครับในกล่องของผมเนี่ยมันใส่ได้อยู่แล้วไง แล้วผมก็กันตามจุด ที่ ป้องกันนะครับไม่ให้คันเนี่ยมันกระแทก ในส่วนของคันนะครับ ลิ้ม ผมต้องถอด damper ออกก่อนนะครับ ซึ่งก็มีที่เก็บของมันอีกเช่นกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะแพ็คบ่อย มันก็จะมีที่เก็บของมันลงตัวของมันพอดีนะครับผม นี่ในส่วน ลิ้ม นะครับ ผมอาจจะใส่แบบนี้ไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ปิด อีกด้านหนึ่ง เหมือนกัน ทีนี้ ครับด้วยความที่เราใส่ไปแบบนี้นะครับ error จากเวลาเราขึ้นใหม่มันจะน้อยนะครับแล้วเสร็จแล้วผมก็พับนะครับ พับแบบนี้เลยนะ ปั๊บแล้วผมก็ใส่ เข้าไป ตรงนี้ ตำแหน่งนี้ อันนี้คันกับลิ้มนะครับ ส่วนที่สำคัญ ลำดับต้นๆอึบอึบใส่เรียบร้อยนะครับ ป้องกันการกระแทก จากนั้นก็จะเป็นพวกเครื่องมือต่างๆนะครับของผม ผมจะใส่ สิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ประแจ ชุดไขนะครับตัวแว็ก อาจจะมีพวกของที่ซ่อมนะครับเป็นคัตเตอร์เป็นอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในนี้หมดเลยปกติผมจะเก็บไว้ในกล่องนี้อยู่แล้วนะครับจะต้องมี อันอื่นอีก อย่างเช่นพวก เดี๋ยวนะครับจัดให้เรียบร้อยก่อน นี่นะครับสิ่งที่จำเป็น ตัวพัน serving นะครับสายสำรอง อีกหนึ่งเส้นนะครับ ผมต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับอันนี้ตัววัด center นะครับ อุปกรณ์ plunger นะครับ nock สำรอง อะไรอีก แท็บสำรองอีกหนึ่งชุดนะครับ เครื่องมือ ออกนะครับสำรองของทุกอย่างนะครับพอเอาจัดเข้าแพ็คแล้วเนี่ยมันก็จะได้นะครับ พอดีอ่ะมาดูเดี๋ยวยกให้ดูนะครับ quiver จะมุมนี้อ่ะก้มให้ดูกัน quiver อยู่ตรงนี้นะครับผม ขาตั้งกล้องส่องนะครับกล้องอยู่ตรงนี้ นะครับหมุดบิดมุมมัน นะครับเอาให้มันไม่โดนกระแทกอ่ะ บิดลงไป เข้าร่องเข้ามุมนะครับไม่มีอะไรกระแทกกันนะครับผม ปึ๊บวางของกันเลสด้วย กันกระแทกจากด้านบนนะครับ ทีนี้อะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาออกก่อน โอเคพอได้แบบนี้แล้วก็ง่ายหน่อยละ เราก็ปิดได้เดี๋ยวนี้ผมวางไว้ผมกลัวกระแทกนะครับ นะ ปิดได้นะครับผม แน่นไหมแน่นนิดนึง โอเคแน่นจากอะไรก็เช็คดูนะครับ โอเคไม่ให้มันกระดุกกระดิกได้ เพราะว่าเขาเนี่ยเวลาเขา เอาเราไปเนี่ยครับของผมเนี่ยจะต้องไปโหลดในช่อง oversize นะครับผมในสายการบินบางสายเขาก็ให้แจ้งว่าเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับบางสายการบินอย่างพวก Air Asia เงี้ยเขาก็จะไม่ได้ระบุเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับธนูเนี่ยพอปิดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็หนักนิดหนึ่งตัวนี้ให้วาล์วแอร์นะครับ เราก็เดี๋ยวอย่างอื่นอย่างสองอันเนี้ยถ้าเกิดมันใส่ไม่ได้เนี่ยครับบางอันมันเต็มเงี้ยผมก็เดี๋ยวเอาไปใส่ในกระเป๋าเดินทางแทนนะครับผม โอเค ถ้างั้นน่าจะหมดแล้วนะครับแต่อย่าลืมมันมีหลายวิธีนะครับอย่างของผมมันเป็นวิธีหนึ่งเฉยๆแต่รับรองได้ว่าของผมเนี่ยมีใส่ของสำรองใส่อะไรไปหมดแล้วรับรองชัวร์เพราะว่า ผมลองเอามาซ้อมก่อนแล้วแพ็คหลังจากซ้อมเลยเพราะฉะนั้นยังไงเนี้ย พออยู่แล้วสำหรับยิงนะครับผมมีอุปกรณ์แก้ไขมีของสำรองหมด โอเคครับถ้างั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละกันนะครับก็ขอขอบคุณสนามแอโรฮิตอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ก็สถานที่ในการถ่ายทำขอบคุณมากครับสวัสดีครับ